สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ทุ่งนะคะ ทุ่งแถวหนองกาบนะคะ แถวนี้เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ตรงนี้คือเกี่ยวด้วยรถเกี่ยวนะคะ แถวนี้เกี่ยวด้วยรถเกี่ยวรถดูดนะคะ แต่สังเกตไหมคะว่าข้างหลังเริ่มจะมีควายนะคะนำมาผูก เพราะว่าควายนี่ก็คืออยู่ขังคอกมานานกว่าร่วม 3 เดือนนะคะ ไม่ได้ออกจากคอกแล้วก็น้ำท่วมนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสออกมากินหญ้ากินฟางตามธรรมชาตินะคะ ปล่อยลงท้องทุ่งนะคะ เห็นไหมคะ มองดูไกลข้างหลังเห็นไหมคะ จะมีวัวนะคะ วัวควายนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ แถวทุ่งหนองกาบนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ดีนะคะ ฝนไม่ตกค่ะ แดด อันนี้จะเป็นควายนะคะ ควายที่เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะไม่เห็นบ่อยนักนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เพราะส่วนใหญ่จะเลี้ยงวัวกันนะคะ สังเกตดูนะคะว่าจะมีควาย ควายก็จะเลี้ยงธรรมชาติ เป็นคอกใหญ่ทีเดียวนะคะ คอกนี้กว่า 20 ตัวนะคะ ปล่อยเลี้ยงนะคะ แล้วก็จะกินอยู่ตามท้องทุ่งนะคะ ดูนะคะ ควายค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ท้องทุ่งตรงนี้นะคะ จะโล่งนะคะ แล้วก็ไม่มีข้าวแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเริ่มปล่อยวัวปล่อยควายลงมานะคะ เพื่อที่จะมากินหญ้ากินฟางนะคะ ดูนะคะ ควายเราไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะเห็นควายแล้วค่ะ นี่นะคะ ควายในบ้านเราเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ ดูนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ ทุ่งนี้มีควายอยู่ประมาณเกือบ 20 ตัวนะคะ มาปล่อยตรงนี้นะคะ เป็นทุ่งโล่งที่เก็บเกี่ยวข้าวโดยรถดูดเรียบร้อยแล้วนะคะ แถวทุ่งหนองกาบนะคะ ควายนะคะ ดูนะคะ เป็นธรรมชาติ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะเลี้ยงวัวกัน แต่ว่าไม่ค่อยมีควายนะคะ แต่ที่นี่เป็นคอกใหญ่นะคะ อยู่ตรงทุ่งหนองกาบ จะมีควายมาเลี้ยงอยู่เป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ เกือบ 20 ตัวได้ค่ะ